เออผมสตาร์ทให้สามสิบล้าน ถ้าไม่หักไม่อุดไม่โอ้โหจับยังมือสั่นเลยดูดิ ไม่หักไม่อุดไม่ซ่อมแบบนี้ผมสตาร์ทให้สามสิบล้าน นะครับเพราะองค์นี้สวยมากนะครับองค์นี้สวยมาก นะครับ นะครับแล้วดูความการย่นของพระนะเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยวัดระฆังนะถ้าหลังอย่างนี้นะปิปิแบบนี้นะก็คือกดตอนเนื้อหมาดอะนึกภาพออกใช่ไหมครับเนี่ยเนี่ยถ้าปิปิแบบนี้นะเนี่ยโอ้โหคุณเลย คุณเอ้ยคุณดูเนื้อเนี่ย นี่คุณดูดิ เนี่ย นี่คือของเก๊พยายามทำนะครับแต่ว่ามันไม่ได้นะครับคือมันไม่ได้นะ ของเก๊พยายามทำนะครับ อ่า ของเก๊เนี่ยพยายามจะทำนะครับแต่ว่ามันไม่ได้นะครับ มันมีเดี๋ยวก่อนผมจะหาเศษไม้ ที่ ให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ